Apply โอเค มาแตะที่สันนี้ครับ ปั๊บนะครับ เห็นไหมมันก็จะสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า material ตัวนี้นะครับ เราต้องมาที่ edit type นะครับ จะมีช่อง material ตัวนี้นะครับ แล้วให้เราไปเลือก ปั๊บ อ่า มันก็จะเหมือนกันนะครับ เอ้ยถ้าเกิดตรงนี้ท่านเห็นว่ามันลอยอยู่นะครับ มันก็ตอนนี้มันอ้างอิงตามจุดสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เราก็ต้องกดระดับลงมาก็คือ vertical profile นะครับ มันลงมาก็ต้องเป็นลบนะ ลองลบจุดศูนย์ห้าดูก่อน อ่า ต้องลงมาอีกนะครับ ลบจุดเดียว อ่า ก็ประมาณนี้นะ เราก็ได้ครอบหลังคา Metal Sheet นะครับ
ก่อนไปชมคลิปขอให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนกดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe และกดติดตาม Architect ภูธรในช่อง TikTok YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่สนใจใน Family แต่ไม่มีเวลาในการสร้าง Family เอง ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ Architect ภูธรมาพบกันอีกครั้งสำหรับการสร้าง Profile Revit อี พี ที่สี่ นะครับ อี พี นี้เรามาจะดูการใช้ Profile เพื่อสร้าง Roof Fascia นะครับ อี พี นี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นการสร้าง Profile โดยตรงนะครับ เราก็จะโหลดมาใช้งานนะครับ โหลดมาใช้งาน ก็ขออนุญาตเข้าไปใน Revit ก่อนนะครับ Revit เนี่ยผมได้สร้างตัวหลังคามาแล้วนะครับ ผมตั้งใจเป็นหลังคาที่เป็นด้านหนึ่งเป็นปั้นหยาด้านหนึ่งเป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วคุณจะได้เห็นตัวข้อดีข้อเสียของคำสั่ง Fascia นะครับ Roof Fascia นะครับ หรือว่า Fascia เนี่ยแปลเป็นไทยก็คือเชิงชายนะครับแต่คำสั่งเนี่ยมันชื่อ Fascia นะครับก็คำสั่งเราก็ไปที่ Architect นะครับ ไป Roof ครับ แล้วจะมี Roof Fascia ตัวนี้นะครับผมมีของธรรมดากับทูบที่เป็นโหลดมาจาก เอส ซี จี นะครับ แล้วก็แล้วแต่เราเลือกใช้นะนี่ผมขอเอา เอช ซี จี มาใช้นะครับ ปั๊บนะครับ อ่า สร้างชิ้นงานนี้นะครับ ปั๊บนะครับ มันก็จะต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องนะครับ อ่า ปั๊บ อ่า มันสร้าง มันก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับค่าอะไรมันนะ มันจะต่อเนื่องทั้งหมดนะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับ ตอนนี้เชิงชายมันล้ำออกมาจากตัวหลังคานะครับ ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดเราลองแตะตัวมันนะครับ เรามาปรับนะครับ ก็คือปรับให้มันหดเข้าไปในใต้หลังคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์ห้า เป็นลบจุดศูนย์ห้านะครับ เป็นลบจุดศูนย์ห้า ห้าเซนนะครับ ปั๊บมันก็จะหดเข้าไปนะครับอ่า ด้านฝั่ง ปัญญานะครับ มันก็จะสวยงามนะครับ สวยงาม แต่พอฝั่งจั่วนะครับ นี่นะครับ ฝั่งจั่วนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า มันเกิดการกินกันอย่างนี้นะครับ มันเกิดการไม่ใช่กินกันมันล้ำออกมาซึ่งกันและกันนะครับ เพราะอันนี้คือ ถ้าเกิดเป็นหลังคา หน้าจั่วเนี่ยมันจะมีปัญหาตัวนี้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ มันมีสองประเด็นนะครับ คือหนึ่งนะครับ เราไปสร้างเชิงชายด้วยวิธีอื่นนะครับ สองนะครับ ก็คือเรา สร้างชิ้นงานตัวธรรมดากับตัวหน้าจั่วเนี่ย ไอ้ตรงที่เป็นปลายชายคากับตรงหน้าจั่วให้เป็นคนละชิ้นกันก่อนนะครับ เราสร้างเป็นคนละชิ้นนะครับ โอเคนะผมลบมันออกนะครับ ลบตรงส่วนหน้าจั่วออกแล้วนะครับ แล้วก็ มาแตะตรงที่ธรรมดาแล้วไป create นะครับ create similar นะครับ ก็คือสร้างใหม่ให้เหมือนกันนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับปั๊บแตะแตะนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ปรับตัวนี้นะครับ ให้มันอยู่ใต้เสมอกับ ตัวหลังคานะครับ ก็มันอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด เซนนะครับ ก็ horizontal นะว่าเป็นลบจุดศูนย์หนึ่งแปดก็คือ หนึ่งจุดแปด เซน มันก็เสมอกับตัวหลังคานะครับ อ่า เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้หลังคาก็ยังไม่กินกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถขยับได้นะครับ อ่า ขยับได้ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ มันก็จะดูดีกว่าที่ให้มันมาเหลื่อมกันนิดหนึ่งนะ อ่า มันก็ดูดูดีกว่านิดหนึ่งนะ ก็ถ้าเกิดเป็นงานสเกลที่เราใช้เขียนแบบทั่วไปเนี่ย ถือว่าใช้ได้แหละนะครับ ถือว่าใช้ได้ละ มันไม่มีใครมาดูแบบจุดเล็กๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านจะเอาแบบให้เนียนๆเนี่ย ก็ต้องไปใช้ วิธีอื่นสร้าง เชิงชายนะครับ แต่อันนี้เป็นวิธีตามระบบนะครับ แล้วก็เชิงชายตัวนี้เนี่ยสามารถใส่แท็กได้ด้วยนะครับ อ่า ผมก็คิดว่าก็ควรใช้ ถ้าเราเขียนแบบนี้ก็ควรใช้วิธีที่ถูกต้องของเขานะครับ อ่า มันก็ จะช่วยเราในการทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับ เพราะมันใส่แท็กได้นะครับ แล้วก็มันแยกหมวดหมู่ แท็ก category เนี่ยได้อย่างถูกต้องนะครับ อ่า คราวนี้วิธีการสร้างเชิงชายพวกนี้ผมคิดว่าไม่จำเป็นที่ต้องสร้างนะ เพราะว่าส่วนมากวัสดุเชิงชายเนี่ย ก็จะเป็น วัสดุสำเร็จรูปนะครับ เราสามารถโหลดได้จาก BIM Object นะครับ BIM Object นะครับเขาก็ เนี่ยเป็นเชิงชายของ เอส ซี จี นะครับ ท่านลงไปเข้า BIM Object หรือว่าพิมพ์ ใน Google นะครับ เป็น BIM Object เชิงชายนะครับ มันก็จะขึ้นมาพวกนี้ ท่านก็ลองพิจารณาเลือกนะครับ ว่า อยากใช้ตัวไหนนะครับ อ่ ผมอุ๊ยลบไปแล้ว ผมก็ไปโหลดเรื่องมาอ่าไม้ไม้ตกแต่ง C Channel ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองไม้ C Channel กันด้วยนะครับ อ่า อันนี้เป็นเชิงชายของ เอส ซี จี เหมือนกันนะครับ แบบหนึ่งชิ้นนะเป็นสอง step ธรรมดาเนาะ อ่า ไอ้นี่เป็นของหลังคา Snap Lock นะครับ แต่ว่าพอโหลดไปปุ๊บไอ้ตัวนี้ผมลองโหลดนะครับ ปรากฏว่ามันไม่มีครอบ fascia พวกนี้นะครับ เป็นเป็นแค่ตัวชิ้นงานของแผ่นเท่านั้นเองนะครับ ให้เป็นสีเป็นเฉดตามสเปคของเขานะครับ อ่า แต่ไม่มีครอบ fascia พวกนี้ ไอ้พวกเนี้ยต้องมาสร้างเองนะครับ ต้องมาสร้างเอง โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูของเราต่อนะครับ อ่า ของเราเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างเป็นหลังคาปกติไม่ใช่หลังคา Metal Sheet นะก็ไม่จำเป็นต้องสร้างครอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างพวกครอบของ Metal Sheet กันนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองโหลดตัว C Channel มาใช้งานอีกตัวนะครับ ผมก็มีโหลดมาแล้วนะครับ อ่าเนี่ย C Channel นะครับปั๊บอัปเกรดนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า นะครับ อ่า รูปแบบ C Channel นะครับ เขามี สาม ขนาดนะครับ ไป สาม ดี เขามี สาม ขนาดนะครับ C Channel เนี่ยเขาใช้ไปฝังอยู่ใน Wall Sweep นะครับ เราต้องแปลงนะครับ เราต้องแปลงอีกทีหนึ่ง แปลงเนี่ยก็คือเราเอา Profile นะครับ ไปที่ Family นะครับ ก็ไปที่ Profile นะครับ อ่า พวกนี้นะครับ Copy นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า Copy ได้หรือเปล่า ก็ Edit มันนั้นก็ได้ครับ Edit มันนะครับ แล้วก็ Load into Project ครับ ไปโปรเจกต์ที่เราลองใช้งานอยู่นะครับ อ่า อันนี้ขอไม่เซฟนะครับ อันนี้เราโหลดผมโหลดมาแล้วนะครับ ขอไปเช็คว่ามันมาจริงหรือเปล่านะครับ ก็ไปที่ Project Browser ไปที่ Family นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหา Profile ด้วยอ่า ไม้ตก ไม้ตกแต่ง เอส ซี จี C Channel มาแล้วนะครับ อ่า แสดงว่าสร้างได้นะครับ ผมก็ลองเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนตัวนี้นะ เป็น Edit Type ครับ Request ครับ C Channel แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ Profile นะครับ เป็น C Channel เราก็เลือกครับว่ามันเอาตัวไหนดีนะ ผมอาจจะเป็นสาม เอา สิบห้า เซนนะครับ เอา สิบห้า เซนดูนะมันก็เลือก Material ก็คือเลือกสีเลือกอะไรด้วยนะครับ เพราะเป็นค่าที่เขาฝังมานะครับ อ่า Apply โอเคครับ มันก็จะถูกเปลี่ยนนะครับ แต่ Family เขาสร้างเนี่ยก็คือมันไปอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จะใช้งานยากนิดนึงนะครับ เราก็ต้องถ้าเกิดเราอยากให้มันเป็นตามแนวทางเรา เราก็ต้องไปปรับพวกนี้นะครับ ปรับพวกนี้ให้มันเป็น อยู่ในระดับที่เราอ้างอิงนะครับ หรือว่าท่านคิดว่าไอ้ตัวนี้โอเคแล้วก็แล้วแต่พิจารณานะครับ อันนี้เป็นรูปแบบของเขานะครับ เป็นรูปแบบในการที่เขาสร้าง Family ของเขานะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Family ที่เป็นครอบ หรือว่า พวก Flashing ในกรณีหลังคา Metal Sheet กันนะครับ อ่า ถ้าเคสนี้ผมขอลบเชิงชายพวกนี้ก่อนนะครับ อ่า อันนี้พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราต้องมีข้อมูลนะครับ ข้อมูลของก็คือ ครอบ ครอบ Flashing นะครับ อ่า ดูว่ามียี่ห้อไหนที่เขาบอกขนาดให้เราทำงานได้ง่ายบ้างไหมนะครับ อ่า อันนี้แบบครอบ flashing ด้านข้างนะครับ อ่า อันนี้ เขาไม่ได้บอกโดยตรงเนาะ ไม่มี เราก็ต้องมโนบางครั้งก็ต้องมโนไปเองเหมือนกันเนาะ เพราะเขาไม่มีรูปให้เราเนาะ เขาไม่มีขนาด dimension ที่มัน อ่า อันนี้ตัวนี้ไม่รู้เป็นไงเนาะ ขอเข้าไปดู ขอเข้าไปดู ว่าเขามีขนาดให้เราไหมนะครับ อ๋อ โอเค เขามีขนาดให้นะครับ เขียนนี้เขามีขนาดให้ อ่า อันนี้ครอบข้าง flashing มาตรฐานนะครับ ตัวอื่นมีไหมเอ่ย Product นะครับ ถ้าเกิดลองไปดูนี่ดูซิ ดูว่ามันจะมีขนาดตัวอื่นไหม ไม่มีไม่ได้ โอ้ยไม่มีเลยเนาะ อืม แต่มีรูปหลอนรูปอะไรเนาะ เออ เอาถ้างั้นต้องมโนนะครับ ดูแล้วต้องมโนแล้วแหละ ถ้าเกิดโหมดนี้ล่ะ ถ้าเกิดของ ขอลองดูตัวอื่นนะว่ามีข้อมูลให้เราจะสร้างเป็นอ้างอิงโปรไฟล์ได้ไหมนะครับ อ่า โอเค อันนี้ของไทยวัสดุนะครับ ถ้าเกิดครอบจั่วดูนะครับ ดูว่ามีครอบครอบจั่วไหมอ่า โอเค ก็มีครอบจั่วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำกันสักชิ้นนะครับ อ่า โอเค มีข้อมูลสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ก็นะครับ จะเป็นครอบลักษณะนี้นะ แต่ไม่ได้บอกองศานะครับ เราก็อย่างน้อยให้มีไกด์นะครับ บอกว่าอย่างน้อยให้มีไกด์ อ่า โอเค ขอให้มีไกด์นะครับ ก็อันนี้ประมาณ ห้าเซนนะครับ สี่สิบหกมิลนะครับ ก็สี่ สี่เซน สี่เซนครึ่งนิดหน่อยนะ ตอนนี้ สิบแปด สิบแปดเซนครึ่งนะ สิบแปดเซนครึ่ง แต่ไม่ได้บอกความสูงเนาะ เพราะบางทีมันไปงอไปพับอะไรได้ด้วยนะครับ พูดยากนะ อ่ะ โอเค เราได้ไกด์มาแล้วนะ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอปรับเป็นเหลี่ยม เวลาสร้างขอปรับเป็นเหลี่ยมนะ ขอปรับเป็นเหลี่ยม ปั๊บปั๊บ อ่ะ โอเค เราลองไปสร้าง Family ดูครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ New ครับ ไปที่ Family ครับ ไปที่ English เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปหา Metric Profile ครับ เข้ามาแล้วนะครับ ครั้งแรก ทุกครั้งนะครับ ควรจะไปที่ Manage แล้วไปดู Project Unit นะครับ ดูว่ามันหน่วยคืออะไร นี่คือหน่วยมิลนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ อาร์ พี นะครับ เราจะมาสร้าง Reference Plan นะครับ อาร์ พี นะครับ ให้มันมีตัวอ้างอิงนะครับ ก็เนี่ยมันจะมีอ้างอิงตัวนี้ step หนึ่งนะครับ แล้วก็ยอดมันอีก step หนึ่งนะครับ ยอดมัน Copy ก็ได้ Copy นะครับ แล้วก็ อาร์ พี แนวตั้งนะครับ เดี๋ยวขอบข้างตัวล่างเราจะทำขอทำแบบตั้งนะครับ ไม่ไม่ได้ทำแบบ อ่า ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเอียงแบบเขานะครับ ขอตั้งดีกว่า ผมว่ามันทำงานง่ายนะครับ ก็อันนี้นะครับ เราไปที่ Dimension นะครับ สร้าง พารามิเตอร์ ให้ให้กับเขาครับ เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ อันนี้ขอใส่ไปก่อนนะ อ่า โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ ขอเป็น เออโทษที แตะนะครับ เราไปที่ label นะครับ เราไปที่ create parameter ไอตัวนี้ขอเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ขอเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็มาสร้าง diameter นี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งให้เป็น W ธรรมดา ให้รู้ความ ความกว้างนะครับ อ๋อ โอเค มันสร้างไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปสร้าง เดี๋ยวมีวิธีสร้างนะครับ คือตอนนี้มันบอกว่าเรามีสร้างพารามิเตอร์สองตัวนี้นะ พอเราไปสร้างพารามิเตอร์ตัวนี้ซ้ำเนี่ย มันจะทับซ้อนกันนะ ข้อมูลมันจะชนกันนะ อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ อ่า ไอ้นี่ขอเป็นสร้างค่าตายตัวก็คือประมาณห้าเซนนะครับ เออ สี่สิบหก สี่สิบหก มิลตามเขาเลยก็ได้นะครับ ให้เป็นค่าตายตัวนะครับ สี่สิบหก มิลตามเขาเป๊ะๆเลยนะครับ ล็อกเลยครับ อ่ะ ส่วนความสูงนะครับ ขออ่านแบบปรับได้นิดนึงนะครับ ก็ไปใส่ที่ label add create parameter นะครับ ให้เป็น h ก็ได้ครับ อ่า h นะครับ ก็แล้วแล้วแต่ปรับตัวนี้นะครับ อ่า คราวนี้เรามาสร้าง parameter ตัว w ใหม่นะครับ ก็ไปที่ family type อ่า ที่บอกนะ พอเราไปสร้าง parameter ตัวหลักแล้วนะครับ ตัวมีแบบ เขาเรียกไง ในขนาดที่เท่ากันเนี่ยไปใส่พารามิเตอร์ซ้อนไม่ได้นะ เราต้องมาสร้างวิธีการนะ ก็คือเราต้องมาสร้างพารามิเตอร์ใน ใน edit type family type นี้ใหม่นะครับ ก็ไปที่ new parameter แล้วดูด้วยให้เป็น type of parameter ให้เป็น length นะครับ อ่า เราเป็น w เนาะ แล้วก็ให้เป็น type โอเค type กับ instance นะครับ อันนี้เป็นคลิปนานแล้วนะครับ ที่ว่าอธิบายให้ฟังในการสร้าง family นะครับ type เนี่ยก็หมายความว่าทุกๆค่าของทุกๆตัวของทุกชิ้นงานนะ จะมีค่าที่มันเหมือนกันนะ instance เนี่ยก็จะเป็นค่าแต่ละตัวอาจจะไม่เท่ากันนะ instance เนี่ยมันจะเป็นค่าที่มันปรากฏอยู่ในโปรเจกต์อยู่ข้างนอกนะครับ แต่ว่า type เนี่ยมันจะอยู่ในหน้า family type นะครับ อ่า มันไม่เหมือนกันนะ โอเคนะครับ เอ๊ะ มันมีชื่อซ้ำเหรอ อ๋อ โอเค มันมีชื่อซ้ำอยู่แล้ว เพราะเราเคยสร้าง เมื่อกี้เราสร้าง แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่สามารถปรับเปลี่ยนให้มันเป็น W ให้ ให้เป็น พารามิเตอร์ชื่อ W ได้นะครับ วิธีการนะครับ ก็เปลี่ยนนะก็ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ เราจะใส่ศูนย์นะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง หารสองครับ เอ้ย ของ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ให้เป็น W หารสองครับ เราจะให้ ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของตัว W นะครับ ปั๊บ โอเคนะครับไอ้ตัวนี้เราปรับเปลี่ยนเป็น W ไม่ได้ใช่ไหมครับอ่าเราปรับเปลี่ยนเป็น W ไม่ได้ เราต้องลบตัวนี้ก่อนนะครับลบลบเดียวก่อน แล้วก็เป็น W อ่าแล้วค่อยมาสร้างตัวนี้ครับ สร้างแค่ตัวเดียวนะครับ อ่าถ้าเกิดไปสร้างอีกตัวนะน่าจะเด้งเหมือนกันนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะเด้งไม่รู้เด้งไหมนะ ลองดูนะอ๋อไม่เด้งเนาะโอเค ต้องมาสร้างทีละตัว ต้องสร้างตัวใหญ่ก่อนนะครับแล้วค่อยมาสร้างตัวเล็กอ่ะโอเค เราสร้างพารามิเตอร์พวกนี้คร่าวๆแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้นะที่ที่เขาบอกของเขาเนี่ยเท่ากับ สิบแปดจุดห้า ใช่ไหมก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลนะครับ apply สร้างให้ตรงกันก่อนนะครับ ไป create ครับไปที่ line ครับ ให้เป็นชินติ๊กออกนะครับ อ่า ปั๊บนะครับแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกแกนทุกทุกแกนนะครับ ล็อกนะครับ ล็อกครับ ล็อกครับแล้วเราทำความหนาครับ ใช้คำสั่ง offset ครับ offset นะครับ อันนี้ขอปรับเปลี่ยนให้เป็น หนึ่งต่อสองนะครับ อ่า offset นะครับ offset สัก สอง มิลนะครับ offset สักสองมิลให้เป็น copy ด้วยนะครับ ต้องเป็น copy ด้วยนะครับ จริงๆ สอง มิลนี่ over scale นะครับ แต่ว่าในการสร้างชิ้นงานมันต้องมีความหนานิดนึงนะ ถ้าไม่มีความหนามันจะสร้างไม่ได้นะครับ พอมีตัวนี้ปุ๊บ ให้ไปที่ create สร้างลายนะ ใช้ลายมาปิดปิดเส้นตัวนี้แล้วนะ ไม่งั้นมันจะสร้างชิ้นงานไม่ได้ครับ โปรไฟล์เนี่ยเส้นต้องปิดรอบครับนะ ไม่งั้นสร้างชิ้นงานไม่ได้นะ อ่า เสร็จตัวนี้นะครับ ให้มาใส่ dimension ตัวนี้นะครับ เพิ่มครับ อ่า ใส่ความหนา ใส่ dimension ความหนาของเขานะครับ อ่า เสร็จปั๊บนะครับ dimension พวกนี้ที่เลือกทั้งหมดที่สร้างความหนานะครับ เราไปสร้าง create parameter ใหม่ครับ ไปที่ label เรา create parameter นะครับ อันนี้เป็น ที เอช เค ที เอช เค ย่อมาจาก thickness นะครับ ก็คือความหนานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เซฟครับ เซฟชื่อตามที่คุณต้องการนะครับ เมื่อกี้ผมพลาดจริงต้องไป option ให้เหลือแค่หนึ่งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกินทรัพยากรเครื่องนะครับ Load into project ครับ อ่า มันมาแล้วนะครับ ก็ไปที่ roof ครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆเนี่ยมันเป็นคำสั่ง fascia มันคือเชิงชาย แต่เราสามารถใส่สันตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ไปที่ roof fascia ก็ได้ครับ อ่า เรายังไม่สร้าง type มันมาใหม่นะ ก็ไป edit type ครับ เราไปที่ create ครับ ก็เป็นชื่อครอบสันนะครับ metal sheet นะครับ ปุ๊บปั๊บนะครับ เราก็เปลี่ยน profile ครับ profile ก็คือ ครอบสันหลังคา metal sheet นะครับ apply โอเค มาแตะที่สันนี้ครับ ปั๊บนะครับ เห็นไหมมันก็จะสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า material ตัวนี้นะครับ เราต้องมาที่ edit type นะครับ จะมีช่อง material ตัวนี้นะครับ แล้วให้เราไปเลือก เลือกตามที่เราต้องการนะครับ เลือกที่เราต้องการ apply โอเค ปั๊บ อ่า เห็นไหมมันก็จะเหมือนกันนะครับ เอ้ยตั้งแต่นี้ท่านเห็นว่ามันลอยอยู่นะครับ มันก็ตอนนี้มันอ้างอิงตามจุดสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เราก็ต้องกดระดับลงมาก็คือ vertical profile นะครับ มันลงมาก็ต้องเป็นลบนะครับ ลองลบจุดศูนย์ห้าดูก่อนนะครับ อ่า ต้องลงมาอีกครับ ลบจุดหนึ่งปั๊บ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ครอบหลังคา Metal Sheet นะครับ อ่า ลองตัวนี้ดูซิว่าเราจะมาสร้างใส่ตัวนี้ได้ไหม เราเป็นเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่เคยลองนะครับตัวนี้ ปั๊บ อ่า ใช้ได้เลยแหละ ปั๊บ อืม ใกล้เคียงเนาะ แต่ข้อเสียเนี่ยมันเอียงๆครับ มันเอียงๆเนาะ มันเอียงๆแปลกๆนะครับ เอ้ย ตัวนี้พอดีได้เนาะ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ใช้ได้นะ แต่ตัวนี้แปลกๆนิดนึงนะ มันเอียงๆ ดูเอียงๆไงแปลกๆเนาะ แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้ ทำงานได้นะครับ อ่า โอเค เราก็ได้ครอบสันหลังคาพวก metal sheet แล้วนะครับ อ่า ส่วนถ้าเกิดใครจะทำ flashing สำหรับติดผนัง flashing ตัวไหนเนี่ย ก็วิธีคล้ายๆกันนะ เราก็ไปสร้างโปรไฟล์นะครับ สร้างโปรไฟล์ เป็นการลากเส้นธรรมดานะครับ เป็นการลากเส้นธรรมดา ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะทำได้นะครับ แล้วก็ดึงมาใช้งานนะครับ อ่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยติดตามเรื่อง Profile Revit ใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ